ไอ้โควิดอะไรเนี่ย มันร้ายกาจจริงๆนะ ฉันเองเนี่ยก็พยายามที่จะบอกโควิดหยุด โควิดหยุด แต่มันก็ไม่หยุด เศรษฐกิจตอนนี้มันถดถอยมากเลย แต่ยังไงเนี่ยชีวิตฉันต้องไม่เครียด ต้องอุเบกขา ฉัน born to be ฉันมั่นหน้ามั่นโหนก ฉันต้องท่องเอาไว้ ตาหนังกราทโยพุทธาทวีสีนายกาสเพปฏิติตามยังมัตเกเตมนิสราสีเสปฏิติโตมยังพุทโธธัมโมตวิโรจเน สังโฆปฏิติโตมยังอุเรสัพพคุณากโร แล้วพวกเธอก็อย่าท้อแท้นะ อย่าท้อถอย บอกได้เลยนะ ว่าทุกวันเนี้ย นอกจากจะสวยแล้วเนี่ย ฉันยังรวยมาก เพียง ขอให้เป็นความจริง ขอให้สมหวังเถิด สาธุ